สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราพามาชมบ้าน โมเดิร์น ขนาดกระทัดรัดนะครับ หกสิบหก ตารางเมตรหลังนี้อยู่ที่บ้านเสม็ดน้อย อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ฟังก์ชัน สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำพร้อมห้องครัวครับ หลังนี้ เป็นครัวเปิด ก็เป็นบ้านขนาด ถือว่าขนาดขนาดเล็กครับกระทัดรัดเหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเฉลียงประมาณ สอง เมตร คูณ สองเมตรห้าสิบครับ หลังนี้เข้ามาด้านในก็จะเจอ เป็นห้องโถงกับครัวจะอยู่ในโซนเดียวกันเลยครับ เป็นลักษณะของครัวเปิด ฝั่งนี้ก็จะเป็นจะเป็นห้องนอนสองห้อง สองห้องติดกันครับ ส่วนห้องนี้ เจ้าของเอ่อทำเป็นห้อง ซักล้างซักผ้าครับ วางเครื่องซักผ้าตรงนี้นะครับ หรือเป็นห้องเก็บของก็ได้ครับตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น จะเป็นห้องน้ำครับ ก็ถือว่าเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่อยู่นะครับ สีกระเบื้องทุกอย่างเจ้าของเลือกนะครับ หลังนี้ โอเคครับ ฝากติดตามผลงานด้วยครับ ขอบคุณครับผม